โอ้โห โอ้เจ้าภาพก็เต้นไปด้วยนะฮะคงชอบมาก โอ้โหโอ้โห น้องกระมังก็ใช่ย่อยครับตอนนี้ฮะ น้องกระมังก็เต็มที่ฮะโอ้โหโอ้โห น้องเพชรก็ใช่ย่อยครับอยู่ไกลเลย นี่ฮะเจ้าภาพเจ้าภาพเอา โอ้โหโอ้โห โอ้โห บรรยากาศสุดยอดฮะ โอ้นี่เจ้าภาพ พกเงินมาเป็นปึกครับ เพื่อทิปเหล่าช้าง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เราช้างไม่น้อยหน้าฮะ โอ้โหโอ้โห ลิ้นเป็นฟ่อนครับตอนนี้ โอ้โอ้ น่ารักมากนะฮะ เอาละครับเริ่ม ม่วนดังแล้วครับตอนนี้ เอาดิ บาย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  โอ้โหรวมดาวช้างจริง อ้าวนี่ครับ บรรยากาศวันนี้ นะโอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคน เอา เล่นกับเจ้าภาพครับเพชรพันล้านตอนนี้ โอ้โหเจ้าภาพก็ใช่ย่อยครับ โอ้โห โน่นเจ้าภาพ มัดช้างครับเจ้าภาพนี่ เอาแล้วเอาแล้ว เพชรพันล้านเต้นกับเจ้าภาพโอ้โหโอ้โห งานขึ้นบ้านใหม่ครับ เจ้าภาพอยู่นู่นครับโอ้โหเต้นเกี้ยวเพชรพันล้านอยู่เลย เอาแล้วครับลุงต้อยก็ใช่ย่อยครับออกสเต็ปให้ช้างดูแล้ว โอ้โหช้างเต้นกันใหญ่นะฮะ โอ้โห โอ้โอ้ เอาอย่าน้อยหน้าเพชร สู้ๆ โอ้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  โอ้โห
อันนี้จ้างเท่าไหร่ครับเนี่ย นี่จ้างเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห เอาละครับ ขี้งอนนะครับ ไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เต้นแล้วเหนื่อยแล้วนะครับ ไม่เอาแล้ว เต้นเหนื่อยแล้ว นอนก่อน มาเต้นต่อ มาเต้นต่อ โอ้โห ตาต้อยก็ไม่ธรรมดาครับ โอ้โห พาลูกชายเต้น โอ้โห ทั้งควาญทั้งช้าง ตาต้อยกับเพชรพันล้านเอาแล้วครับ ใส่กันเต็มที่นะฮะตอนนี้ฮะ โอ้โห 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 ออกสเต็ปท่าอะไรไม่รู้นะฮะ โอ้ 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 โอ้โห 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 สุดยอดเลยครับตอนนี้ฮะ เจ้าภาพก็ไม่น้อยหน้าครับ เอาละครับ เต้นครับ แข่งกับเพชรพันล้านนะครับ เจ้าภาพ นี่ฮะ เจ้าภาพก็เต็มที่ฮะตอนนี้ โอ้โห ตาต้อยก็เชียร์สุดใจครับ เจ้าของช้าง โอ้โห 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 โน่น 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 เจ้าของช้างอยู่นะครับ โอ้โห เต้นเก่งกว่าช้างครับ เจ้าของช้าง ไม่น่าเชื่อ โอ้โห เก่งกว่าช้างอีกนะฮะ เอาละครับ เอาละครับ พ่อมันกว่าครับตอนนี้ โอ้โห เอา ลูกก็ธรรมดานะ แต่พ่อไม่ธรรมดาฮะ เอา เด้า เด้า เอา เด้า โอ้โห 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 เอา พ่อบอกว่า เอาท่าเด้าลูก เอาท่าเด้า โอ้ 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 ยึดพื้นแล้วครับตอนนี้ฮะ เอาละครับ ลืมเอาแม้กระทั่งตะขอ เอา เจ้าภาพก็ไม่ธรรมดาครับตอนนี้ นี่ฮะ เจ้าภาพก็เนี่ย เจ้าภาพไม่ธรรมดาครับโอ้โหลืมแก่ไปเลยครับตอนนี้ฮะ โอ้โห ใส่กับเต็มที่เลยนะตอนนี้ฮะโอ้โห ทั้งเจ้าภาพทั้งช้างครับทั้งเจ้าของช้างครับ ไม่น่าเชื่อนะครับทุกคนเต้นเก่งกันมากเลยฮะโอ้โห โอ้ทั้งควานทั้งเจ้าภาพทั้งช้าง โอ้โห เต้นกันเต็มที่เลย เออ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  แต่พายหนุ่มเสก นู่นนะตาเหมาอย่างนู้นนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เชียร์เต็มที่ครับ ดูเจ้าภาพดูเจ้าภาพ ดูเจ้าภาพครับทุกคนครับ โอ้โหโอ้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 ดูเจ้าของช้างครับดูเจ้าของช้าง โอ้โอ้โอ้ เออเออ ไม่อยากจะเชื่อ โอ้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  โอ้โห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  ลานบ้านเต็มไปด้วยขนาดนะครับแน่นไปด้วยขนาดนะตอนนี้ นอนละนอนละเหนื่อยละเหนื่อยละนอนก่อนนอนก่อน ไม่สนใจละเหนื่อยแล้ว นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน เออเฮ้อเออเฮ้อเอาเอา โอ้ เอาทั้งคนทั้งช้าง เหนื่อยแล้วตอนนี้ เอ้า เอา เอา โอ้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 เต้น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  โอ้โหวันนี้เพชรพันล้านออกสเต็ปแบบ นะแข่งกับเจ้าของฮะ ไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ยังเต้นไม่จบฮะ เจ้าของช้างเต้นไม่จบเลยตอนนี้ฮะ วันนี้เพชรปล่อยของนะครับ ไปฝึกมาไม่กี่วัน เอาละครับแบงค์แดงมาแล้วครับ ปล่อยของนะครับตอนนี้เพชร ไปโรงเรียนมา ตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือเจ้าของนะครับ ลุงต้อยเอาเต็มที่ครับตอนนี้ โอ้โหลุงต้อยเต้นโอ้โหโอ้โห เหนื่อยแล้วครับ โอ้โหเป็นขวัญใจมหาชนครับแม่แม่ตบมือให้รัวๆ เพชรพันล้าน
คนจะเหนื่อยคนจะเหนื่อย โอ้ย เรียกน้ำย่อยก่อน
นี่ฮะ ก็ถือว่า วันนี้สุดเหวี่ยงครับเพชรพันล้านนะครับ เต้นไม่มีหยุดนะ ทั้งแบงค์ม่วงแบงค์เทานะฮะตอนนี้ไหลมาเทมา <laughs> เอาถ้ารักก็กดไลค์ให้กับช่องนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับมานาสตอรี่นะครับ บรรยากาศงานขึ้นบ้านใหม่เนาะ